มาสิมา มาไปด้วยกัน
ช่วงก๊วนชวนหิว สนับสนุนโดย บริษัทลิสซิ่งกสิกรไทยจำกัด ผู้ให้บริการสินเชื่อเช่าซื้อ และลิสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย ชาตรามือ ชาดีๆสำหรับคุณภัตตาคารเล่งหง ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณที่เปิดมากว่า ห้าสิบ ปี บริหารความอร่อยโดยเฮียสงเล่งหงและครอบครัว อร่อยกันได้ที่สาขาพระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองเท่านั้นไม่มีสาขาอื่นนะครับ ช่วงก๊วนชวนหิวครับ ช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เฮียซงเล่งหง จะแนะนำร้านเด็ดร้านอร่อยให้ท่านผู้ชมตามพวกเราไปชิมกันครับ และในสัปดาห์นี้ครับเฮียซงเล่งหงส่งลูกชายสุด love ครับนิกเล่งหง ไปรู้จักกับร้านอาหารร้านหนึ่งครับ แต่เป็นร้านที่ขายเรื่องเครปเป็นหลักเลยนะครับ ชื่อว่าร้าน Crape Coner นะครับ ร้านนี้การันตีความอร่อยได้ เพราะว่าเปิดมากว่า ยี่สิบ ปี จะอร่อยเด็ด อร่อยดัง อร่อยโดนขนาดไหน ตามนิกเล่งหงไปที่ร้าน Crape Coner เลยครับ
ก๊วนชวนหิววันนี้ครับก็อยู่กับผมนิกเล่งหงเหมือนเดิมนะครับแล้ววันนี้นิกก็พาเพื่อนๆมารู้จักกับอีกหนึ่งร้านอร่อยครับที่มีชื่อว่า Crape Coner ตั้งอยู่ที่ซอยรัชดานิเวศสิบสี่นี่เองนะท่านผู้ชมใกล้ๆแยกเหม่งจ่ายนั่นเองแล้วเมนูของที่นี่เนี่ยเขาก็นำเสนอหรือว่าทำในรูปแบบที่เป็นเมนูเครปนะท่านผู้ชมที่เขาทำออกมาในรูปแบบที่เป็นคาวและหวานเริ่มจากอาหารคาวก่อนเลยนะท่านผู้ชมเครปเนื้อนั่นเองท่านผู้ชมเป็นไงหน้าตาสวยงามน่าทานด้านบนก็มีชีสเยิ้มๆให้ได้น้ำลายไหลกันไปพลางๆนะ
เร็วสิเร็ว เร็วสิเร็ว เร็วไปด้วยกัน
อยากจะบอกว่าเด็ดมากด้านในเนี่ยที่เป็นซอสเนื้อของเขาเนี่ยจะคล้ายๆมีทบอลเลยใครมาลองเนี่ยนิกเชื่อเลยติดใจชัวร์ขนาดนิกกินนิกยังติดใจมากเลยนะแล้วมาต่อกันที่เมนูที่สองเลยครับนั่นก็คือเครปผักขมชีสนั่นเองนะผู้ชมเมนูนี้เนี่ยนิกเชื่อว่าคนไทยหลายคนเคยกินผักขมอบชีสแน่นอนแต่ว่าความแตกต่างของมันเนี่ยจะอยู่ตรงไหนเดี๋ยวนิกจะบอกให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันเลย
มาสิมา
ข้างในที่นิกบอกเนี่ยผักขมชีสของเขาเนี่ยจะไม่หนืดมากจะเหลวๆหน่อยเคี้ยวเข้าไปจะรู้สึกอร่อยแบบนุ่มนวลนุ่มละมุนแล้วก็อยากจะบอกว่าพอเจอแป้งกับเครปมันกลมกล่อมจริงๆมันอร่อยมากๆเลยแต่ยังไม่หมดแค่นี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เมนูของหวานที่นิกรอคอยท่านผู้ชมเครปไอติมกล้วยทอดนั่นเองมาลองกัน มันใช่อ่ะมันคือทางของเราอ่ะท่านผู้ชมกล้วยเนี่ยมันจะหวานนะแต่ตัวแป้งเครปเองเนี่ยจะนุ่มพอเวลาเคี้ยวเนี่ยจะเป็น texture เข้ามาทำให้เราเคี้ยวสนุกทุกอย่างมันลงตัวแถมมีช็อกโกแลตราดอยู่ด้านบนมันสุดยอดอ่ะท่านผู้ชมเมนูด้านซ้ายมือนี่ก็ต้องลองเหมือนกันท่านผู้ชมเพราะเขาบอกว่าเป็นเมนูที่ร้านเครปทั่วโลกที่เขาเป็นเครป original เนี่ยคุณต้องมีเลยนะเมนูนี้เครปซูเซตที่นิกเล่าไปตอนแรกนั่นเองนะเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันดูว่าเป็นยังไงครับ
มาสิมา
ต้องบอกก่อนเลยนะว่าตอนกัดเจ้าตัวเคปลงไปเนี่ยน้ำซอสเนี่ยพุ่งออกมาแล้วความหวานละมุนของน้ำซอสเนี่ยมันกลมกล่อมมากเลยนะถึงว่าทำไมเมนูเนี้ยเขาเรียกได้ว่าเป็นเมนู original ของเคปเลยนะที่ร้าน Crape Coner แห่งนี้นะท่านผู้ชมไม่ได้มีแค่เมนูเคปอย่างเดียวนะที่นิกทานให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันและอิจฉากันไปเนี่ยพี่เขาเนี่ยยังมีอาหารหนักท้องอีกมากมายนะและอยากจะบอกว่ารสชาติเนี่ยไม่ธรรมดาอาหารจานเดียวหรือว่าจะเป็นอาหารอะไรเนี่ยพี่เขาก็มีเช่นเดียวกันร้านแห่งนี้นะเปิดทุกวันนะครับยกเว้นวันพุธนะท่านผู้ชมตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงสามทุ่มตั้งอยู่ที่ซอยรัชดานิเวศสิบสี่นี่เองใกล้ๆแยกเหม่งจ่ายถ้าใครอยากลองมากินนี่อยากจะบอกว่าอายุของร้านเขาเนี่ยมีมากว่า ยี่สิบ ปีนะแล้วถ้าคุณอยากมาลองเคป original คุณต้องมาลองที่ Crape Coner ร้านนี้เท่านั้นครับผมวันนี้นี่ขอไป enjoy กับอาหารด้านหน้าก่อนเด้อ
เที่ยวสนุกอิ่มอร่อยสไตล์ก๊วนชวนเที่ยวเป็นยังไงบ้างครับสัปดาห์นี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะกลับมาติดตามชมพวกเราเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับเพราะว่ารายการของเราจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวซอกแซกทุกที่ในประเทศไทยเลยนะครับที่สำคัญมีร้านอร่อยแนะนำด้วยนะครับวันนี้ก่อนลาจากไปครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปต้องตราบ้านสมุนไพรชาดอกคำฝอยต้องตราบ้านสมุนไพรหาซื้อดื่มได้ที่บิ๊กซีและซุปเปอร์มาร์เก็ตรวมไปถึงร้านขายของฝากทั่วประเทศไทยดื่มเพื่อสุขภาพดีนะและที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือภัตตาคารเล่งหงครับตอนนี้เราเฉลิมฉลองครบรอบห้าสิบสองปีครับกับโฉมใหม่ภัตตาคารเล่งหงพระรามสองครับช่วงนี้เนี่ยลูกค้าที่อยู่ย่านฝั่งธนกลับมาใช้บริการกันอุ่นหนาฝาคั่งเมนูอาหารต่างๆอร่อยอร่อยมากกว่าเดิมด้วยเพราะเฮียซ้งเล่งหงเข้าไปควบคุมดูแลการผลิตอาหารด้วยตัวเองเลยนะครับที่สำคัญครับใครที่สะดวกที่ไหนไปที่นั่นได้ไม่ว่าจะเป็นพระรามสองย่านฝั่งธนและสุขุมวิทหกสิบสองครับโดยเฉพาะที่สุขุมวิทหกสิบสองช่วงนี้เราจัดเทศกาลเป็ดปักกิ่งจากแปดร้อยบาทเหลือเพียงสี่ร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นเองทุกวันห้าโมงเย็นถึงทุ่มครึ่งนะครับใครสนใจใช้บริการได้เลยครับไม่ว่าจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานเลี้ยงโต๊ะแชร์งานเลี้ยงวันเกิดงานรับปริญญางานมั่นรวมไปถึงงานมงคลสมรสสำรองที่นั่งได้ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง หก ห้า พัน ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า ห้า ขอบอกกล่าวอีกครั้งครับว่าภัตตาคารเล่งหงที่เฮียซ้งเล่งหงและครอบครัวดูแลอยู่มีเพียงสองสาขาเท่านั้นขอย้ำสองสาขาเท่านั้นรู้แล้วบอกต่อที่พระรามสองและสุขุมวิทหกสิบสองไม่มีสาขาอื่นๆใดๆทั้งสิ้นเข้าใจตรงกันนะครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลากลับมาพบกับก๊วนชวนเที่ยวกับการท่องเที่ยวแบบสนุกสนานแบบพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
เราทั่วไทย กับก๊วนชวนเที่ยว